ข้อแปดก็คือว่าสูตรที่จะบันดาลความมหัศจรรย์ให้แก่เรานะ อ่าอะไรที่จะทำให้เกิดความมหัศจรรย์ในการที่แบบว่าเราปฏิสัมพันธ์กับคนนะเป็นแบบว่าเฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้ว่าจะจะเกิดเรื่องนี้ได้นะก็คือว่าเราพยายามเนี่ย ให้ แบบว่า จริงใจสุจริตใจนะในการที่จะแบบว่า เข้าใจความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้นะ อ่าถ้าเกิดเราสามารถอ่านความคิดของเขาได้ว่า ตอนที่เขา เซโนกับเราเนี่ยเขาคิดยังไงในมุมของเขามันติดตรงไหนที่เขาที่เขาไม่ยอม ซื้อของเรามันติดตรงไหนมันติดตรงไหนถ้าเราอ่านที่เขาเรียกว่าอ่านใจอ่ะอ่านใจคนอ่ะ นะการอ่านใจก็คือว่าการที่เราไปอยู่ในมุมของเขานะอ่าเราสมมติว่าเราต้องการขายเครื่องปรับอากาศอย่างเนี้ย เราไปยืนในมุมของเขาว่าคุณพ่อสมมติว่าเขาเป็นคุณพ่อลูกสามลูกยังเล็กเป็นภูมิแพ้เนี่ย อ่าไปยืนในมุมของเขาสิ่งที่เขาห่วงคืออะไรสิ่งที่เขากังวลในการที่จะซื้อคืออะไรหรือสมมติว่าเราขายบ้านเนี่ยอ่าอ่าคนคนนี้เขาทำงานเป็นพนักงานที่อ่า ภรรยาต้องทำงานกะดึกสมมตินะ เราเราไปดูว่าเออ เขากังวลอะไรบ้างใช่ไหมเหมือนกับว่าเวลาเรา ไปอยู่ในมุมมองของเขาเนี่ยเราเราจะเห็นว่ามีความกังวลอะไร และเขาชอบอะไร นะอยากได้อะไรเราพอเราอ่านเขาได้เนี่ยเราก็นำเสนอสิ่งที่เขากำลัง ต้องการนะหรือตอบข้อโต้แย้งในความกังวลของเขาออกมาได้นะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างแบบเหมือนเสกได้เลยการที่เราที่เขาเรียกว่าถ้าเราอ่านใจคนได้เนี่ยเราเราแทบจะเสกได้เลยเราเหมือนว่าความ Amazing มันจะเกิดนะแต่ว่ามันต้องมาจากการที่เราเนี่ยต้องวางตัวเองออกไปวางตัวตนวางอีโก้ตัวเองออกแล้วไปอยู่ในมุมของเขาให้ได้แล้วเราจะรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ทำไมเขาถึงอะไรกับเราอย่างนี้นะนะนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่า ทำให้เราสามารถที่จะโน้มน้าวใจคนได้นะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการที่เราจะโน้มน้าวให้ลูกแบบเข้านอนให้เร็ว นะเออแล้วพักเอ้ยเขาไม่ยอมเข้านอนกับเรา พอเราไปยืนในมุมมองของเด็กใช่ไหม เราก็รู้แล้วว่าอ๋อเด็กกำลังเล่นสนุก นะบางทีเด็กอ่ะหมายถึงว่าถ้าเขาระบายสี แล้วไม่จบเนี่ยเขาจะไม่หยุดใช่ไหมเรามุมมองโอ้โอเคเออถ้าเราเป็นเด็กเราระบายอีกนิดนึงละ ไม่จบนะถ้าเกิดเราไปบังคับให้เขานอนโดยใช้ อำนาจใช้อะไรเราก็จะล้มเหลวในการที่จะโน้มน้าวใจเขาก็จะไม่ชอบเรา นะเขาก็จะต่อต้านเราอยู่ตลอดเวลานะหรือเรามองในมุมมองที่แบบว่ามีลูกน้องคนหนึ่งใช่ไหมเอ๊ะทำไมเขาถึง เอ่อไม่มุ่งมั่นในการทำงานเขาเคยขยันอยู่ดีๆไม่ขยันเราบอกให้เขาทำก็ไม่ทำอะไรแบบเนี้ย พอเราไปมุมมองของเขา ไปนั่งในมุมของเขา เกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้อ๋อ ตอนนี้เขามีปัญหาอยู่เขากังวลที่บ้าน ลูกป่วย เลือกโรคเรื้อรัง ทำให้เขาเนี่ยอดหลับอดนอนแล้วเพลียอะไรแบบเนี้ยเขาต้องดูแลที่บ้านทำงานนอกเวลาด้วยเรียนไปด้วยอะไรแบบเนี้ยพอเรามองในมุมมองของเขาเราก็รู้แล้วว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นนะอ่าเราก็สามารถ อ่าพูดบางอย่างหรือโน้มน้าวใจบางอย่างให้เขาทำได้นะถ้าเมื่อไหร่นะคนคนนั้นเนี่ยสามารถมองในมุมของอีกฝ่ายได้นะ คุณชนะในเกมที่การโน้มน้าวใจละ นะไม่ว่าคุณจะเป็นในบทบาทเป็นพ่อแม่คู่ชีวิตเป็นเพื่อนหรือเป็น คู่ค้านะคุณสามารถทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาซื้อของของคุณได้นะครับนี่คือเทคนิคที่สำคัญมากๆในการที่เราเนี่ยจะโน้มน้าวใจนะคือมองในมุมของอีกฝ่ายนะเข้าใจเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งนะ เข้าใจเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้ ว่าที่เขาทำอย่างนี้เพราะอะไร ที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไร นะ